นี่ เพื่อน เออ ผักชี สวยไหมเดี๋ยวค่อยเลือกอีก พรุ่งนี้ค่อยเลือกอีกทีนึง ล้างอีกทีนึง เนาะ นี่โหระพา นี่ผักบุ้ง มาให้เห็นอีกแล้ว จับเลี้ยงสะบอนี่ นี่ จิ้งหรีดหรือว่า จิ้งหรีดหรือว่าไอ้นี่ไม่รู้ นี่ จับเลี้ยงสะบอ เนาะ ทำพันธุ์ ไม่รู้ว่าตั๊กแตนหรือเปล่า ไม่ใช่แต่กระโดด ไม่ไม่ไม่เห็นมีปีกเลย แต่กระโดดสูงมากเลย จิ้งหรีดหรือตั๊กแตนไม่รู้ โอ้โอ้โอ้ไหน โอ้โอ้อย่าเข้าไปใน กระโดดสิ ขายาวยาว เป็นอะไรกับยายตาเมื่อกี้ไล่จับกระโดดจนกระโดดไวด้วย ที่อย่างนี้ไม่กระโดดแม้ตอนไล่จับกระโดดซะ กระโดดซะ กระโดดซะแต่อันนี้ทำไมไม่กระโดดกระโดดโชว์สิล่ะ เออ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 ไม่ยอมกระโดด ยายมารดน้ำผักเลยตัดโหระพาเลย เอาไว้ให้ไปฝากเพื่อนพรุ่งนี้เพราะว่า พรุ่งนี้มันร้อน ตอนนี้อากาศดีตัดไปตั้งแต่ตอนนี้มันจะเหี่ยวไหมอะ ฮะแช่น้ำไว้เนาะ มัน อากาศมันเริ่มเย็นแล้วมันไม่ค่อยไอ้นั่นแล้วมันจะเกริ่นเกริ่นแล้วเพื่อนๆมันจะไม่ยืดแล้ว ในบ้านผักก็ ไม่ยืดแล้ว เพราะอากาศมันหนาวจะหมดเวลาแล้ว มันจะเตี้ยเตี้ยเกริ่นเกริ่นนี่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 ถ่ายให้ดู นี่เห็นไหม นี่ มันจะพุ่ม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 อย่างนี้นะมันจะไม่ยืด ฝรั่งเห็นไหมยายไปเที่ยววันนั้นน่ะ เขาปลูกเขาปลูก เป็นเป็นไม้ประดับ เนาะเห็นไหมมันออกดอกมาเนี่ยก็เป็นไม้ประดับนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ มันจะไม่ยืดไม่ไอ้นั่นแหละ นี่ได้แล้ว เห็นไหมในบ้านผักมันมันมันต่างกันนะ ในบ้านผักมันจะออก ขาวๆยืดๆหน่อยนี่ นี่ ข้างนอกมันจะเตี้ยๆอย่างเงี้ย ยายตัดเอาแต่อ่อนๆนั่นแหละไปเดี๋ยวไปเอาผักชีหน่อย เอาผักชีแล้วเอาขึ้นช่าย ไปกินหมูกระทะ โอ้ยไม่น่าขุดเอ้ยไม่น่า รดน้ำเลยเปียก เละเทะเลย ยายขอขุดก่อน ขึ้นช่ายเดี๋ยวไปเอาขึ้นช่ายตรงนู้น เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อน นี่เพื่อนๆผักบุ้งสวยมากเลย นี่ ไปล้างน้ำก่อน นี่ยายตัดหมดเลยแถวนี้เหลือตรงนั้นไว้กินเอง สองทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนๆ ดูดิผักชียายว่าขุดนิดเดียวขุดไปขุดมาก็เยอะ ว่าจะทำพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ อากาศร้อน เลยได้ขุดตอนนี้อากาศมันดี ผลสุดท้าย ขุดโน่นขุดนี่ไปแล้วก็ดึก ดึกแล้วอ่ะ <laughs> ขุดเยอะเลย ขุดไปก็เพลิน เดี๋ยว ดูก่อน ถ้าเยอะยายจะเก็บไว้ เพื่อนอีกคนเขาจะเอาเนอะ เพื่อน เพื่อนที่ไม่ได้ไปงานด้วยเขาจะเอาไปกินกับ สาคูไส้หมู ยายก็เลยขุด ขุดไปขุดมามันสวยเนาะมันกำลังสวยเพื่อนๆเสียดายมัน ยายไม่เคยปลูกเยอะหรอกผักชีไม่เคยปลูกเยอะแต่ชุดนี้เยอะนะปกติไม่เคยปลูกเป็นแถวยาวขนาดนี้แต่ชุดนี้ปลูกเป็นแถวยาวเลย เยอะเลย ทุกทุกทีปลูกแค่ แถวสั้นๆแค่พอกินก็ยายกินคนเดียวเนาะเพื่อนๆมีคนบอกว่า ทำไมไม่ขายให้เพื่อนคนไทย ขายให้เพื่อนคนไทยที่ไหนเพื่อนคนไทยเขาก็ อยู่ใกล้ๆแถวนี้เขาก็ มีสวนปลูกเองหมด มีคนขอขอซื้ออยู่เพื่อนๆแต่ว่า ยายไม่ได้ไปข้างนอกบ่อยเนาะเวลาไปส่งมันลำบาก แล้วอีกอย่างหนึ่ง บางทีผัก มันแก่เหมือนมะระมะระอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันแก่ มันไม่ มันไม่ถูกช่วงที่เราออกไปข้างนอกเนาะ ยายไม่ได้ออกไปข้างนอกทุกวัน ไม่ได้ออกไปทุกอาทิตย์ บางทีเนี่ยผักชีเนี่ยกำลังสวย เราไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ เราจะไปส่งให้ได้ยังไงเนาะ นั่นแหละ ตัดปัญหายายไม่ไม่ขายหรอกเพื่อนๆ ทุกคนถ้าอยู่แถวๆนี้ ถ้าอยู่ใกล้ๆนี้มันก็อยู่บ้านนอกกันหมดทุกคนเนาะ เขาก็ปลูกกินกัน ปลูกผักกินกันหมดทุกคน ส่วนลูกแพรจะเอาไปให้มาลัย ลูกแพรก็ ปีนี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะ สายพันธุ์อื่นมันไม่ติด สายพันธุ์นี่แหละมันติด เพื่อนไม่มีก็เลย เอาไปฝากหน่อย สวยมากเลย กำลังสวย ผักชี พรุ่งนี้อากาศร้อน ยายก็เลย ขุดไว้ตอนนี้เลย ใส่กระป๋องไว้ เดี๋ยวค่อยใส่ นี่ได้อันนี้มาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปล้างน้ำสะอาดเอาทางนู้นนะ นี่ยายก็ล้าง แค่นี้ เอาไปแช่น้ำไว้อีก นี่ผักบุ้ง เห็นป่ะ แช่ถ่ายรูป ไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่านะ <laughs> ไปงานวัน งานวันเกิดเพื่อน อืมโหระพา โอ้โหระพาไม่ต้องล้างหรอกมั้ง ไม่ได้เลอะอะไร เดี๋ยวไปล้างเอาทางโน้นอีก ไม่น่าเชื่อผักบุ้งว่าจะได้เยอะขนาดนี้ ซองละสิบบาท ปลูกสองซอง แชะโอ้ย มืดแล้วถ่ายรูปไม่สวยหรอกกลับบ้านดีกว่า <laughs> นี่ เพื่อน เออ ผักชี สวยไหมเดี๋ยวค่อยเลือกอีก พรุ่งนี้ค่อยเลือกอีกทีนึง ล้างอีกทีนึง เนาะ นี่โหระพา นี่ผักบุ้ง ไปแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ พรุ่งนี้ค่อยเลือกอีกทีนึง ไป มืดละ ดู สองทุ่มกว่าๆยังไม่สามทุ่มเลย มืดละ